สำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปรับตัวปิดลบไป ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลบ ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ปิดลบมากที่สุดเลยครับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันอังคารโดยถูกกดดันจากหุ้นกลุ่มพลังงานนะครับที่ดิ่งลงกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ตามราคาน้ำมันดิบ แล้วก็ดัชนี NASDAQ ร่วงลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากหุ้นชิปปรับตัวลงจากความวิตกกังวลด้านอุปสงค์ครับ หุ้นกลุ่มพลังงานนั้นปิดร่วงลง สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการลดลงวันเดียวเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มากที่สุดเลยครับนับตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากราคาน้ำมันดิบร่วงลงจากการคาดการณ์อุปสงค์ที่อ่อนแอหลังจากสื่อรายงานว่าอิสราเอลนั้นจะไม่โจมตีเป้าหมายด้านน้ำมันของอิหร่านครับ การเปิดเผยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนก็เป็นไปอย่างผันผวนโดยผลประกอบการของบริษัทในกลุ่มบริการทางการเงินนั้นเป็นไปในเชิงบวกแต่ว่าหุ้น United Health ซึ่งเป็นบริษัทประกันสุขภาพกลับร่วงลง แปดเปอร์เซ็นต์ หลังคาดการผลกำไรปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ครับ ดัชนี NASDAQ นะครับยังถูกกดดันจากในส่วนของตัวหุ้น NVIDIA นะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าปรับตัวลง สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากสื่อรายงานว่ารัฐบาลสหรัฐกำลังพิจารณาที่จะควบคุมการส่งออกชิป เอ ไอ ของบริษัทสหรัฐครับ นอกจากนี้หุ้นชิปนะครับก็ยังร่วงลงตามกันหลัง เอ เอ็ม เอ เอส เอ็ม แอล Holdings นะครับขออภัยครับซึ่งเป็นบริษัทนะครับนักทุนที่จดทะเบียนในสหรัฐเนี่ยก็ปรับตัวร่วงลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ และก็ส่งผลฉุดดัชนีหุ้นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ที่ตลาดหุ้นฟิลาเดลเฟียร่วงลง ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นการร่วงลงในวันเดียวมากที่สุดนับตั้งแต่เดือนกันยายนครับก็พูดง่ายๆเลยนะครับนักทุนครับเมื่อวานนี้อาจจะเป็นวันที่ดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ของดัชนีในตลาดหุ้นสหรัฐแต่ถ้าเกิดว่าเราดูแล้วก็พูดคุยกันตามเทคนิคก็อาจจะเป็นการปรับฐานตามเทคนิคก็ได้หลังจากที่ดัชนีหลากหลายตัวพุ่งทะยานขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ครับคุณผู้ชมครับต่อมาเรามาดูกันนะครับนักทุนครับในส่วนของตัวราคาน้ำมันดิบกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างเมื่อคืนที่ผ่านมาปิดตัวเข้าสู่แดนลบกันไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับเกือบโอ้จริงๆเบียร์เรียกว่าเกือบเลยต้องเรียกว่าทำลายโครงสร้างเทรนขาบายที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้เลยก็ว่าได้ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์ก ปิดตัวเข้าสู่แดนลบไปนะครับ สามจุดสองห้า เหรียญหลังจากสื่อรายงานว่าอิสราเอลนั้นไม่มีแผนที่จะโจมตีแหล่งน้ำมันของอิหร่านแต่อย่างใดซึ่งก็ขายความวิตกกังวลที่ว่าอาจจะเกิดภาวะอุปทานชะงักกันครั้งใหญ่ในตะวันออกกลางครับ หนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์นะครับรายงานว่านายเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลนั้นได้แจ้งต่อโจไบเดนผู้นำของสหรัฐว่าอิสราเอลนั้นมีแผนถล่มเป้าหมายทางการทหารในอิหร่านโดยจะไม่โจมตีแหล่งน้ำมันหรือว่าโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านแต่อย่างใด ทั้งนี้นะครับประธานาธิบดีไบเดนได้มีการสนทนาทางโทรศัพท์กับนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเกี่ยวกับแนวทางการตอบโต้อิหร่านหลังจากที่อิหร่านได้ยิงขีปนาวุธเกือบสองร้อยลูกโจมตีอิสราเอลในช่วงก่อนหน้านี้ซึ่งการสนทนาดังกล่าวนะครับทุกท่านครับก็เป็นไปอย่างสร้างสรรค์และก็ตรงไปตรงมาครับ เนทันยาฮูกล่าวว่าอิสราเอลนั้นจะพิจารณาความคิดเห็นของทางสหรัฐก่อนที่จะทำการตอบโต้อิหร่านและก็แผนการโจมตีจะอิงอยู่บนผลประโยชน์ของชาติอิสราเอลนอกจากนี้แล้วนะครับสำนักงานพลังงานสากลหรือว่า ไอ อี เอ ยังเปิดเผยด้วยว่าสมาชิกของ ไอ อี เอ เตรียมพร้อมที่จะดำเนินการหากสถานการณ์ความเครียดในตะวันออกกลางทำให้อุปทานน้ำมันนั้นหยุดชะงักลงครับขณะเดียวกัน ไอ อี เอ ก็ได้มีการออกรายงานเตือนภาวะน้ำมันล้นตลาดอันเนื่องมาจากอุปสงค์ที่ซบเซา ทางด้านของ ไอ อี เอ เปิดเผยว่าอุปสงค์น้ำมันโลกนั้นจะเพิ่มขึ้นเพียง เก้าแสน บาร์เรลต่อวันในปีนี้และก็ หนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวันในปีหน้าซึ่งถือว่าลดลงอย่างมากเลยครับเมื่อเทียบกับคาดการณ์ที่ สอง ล้านบาร์เรลต่อวันในช่วงสิ้นสุดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นอกจากนี้นะครับอุปสงค์น้ำมันของจีนนั้นยังลดลง ห้าแสน บาร์เรลต่อวัน ในเดือนสิงหาคมซึ่งก็เป็นการปรับตัวลงติดต่อกันเป็นเดือนที่สี่แล้วนะครับขณะที่การผลิตน้ำมันดิบในสหรัฐก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า ล้านบาร์เรลต่อวันในปีนี้และปีหน้า ทางด้านของ ไอ อี เอ นะครับระบุเสริมในรายงานประจำเดือนตุลาคมเขาบอกว่าขณะนี้อุปทานน้ำมันยังคงเป็นปกติและหากไม่มีปัญหาจนทำให้เกิดการหยุดชะงักครั้งใหญ่ตลาดก็อาจจะเผชิญกับภาวะน้ำมันล้นตลาดเป็นจำนวนมากในปีหน้าครับ รายงานของ ไอ อี เอ นั้นสอดคล้องกับรายงานของกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือว่า โอเปก ซึ่งได้ทำการปรับลดตัวเลขคาดการณ์อุปสงค์น้ำมันในปีนี้และปีหน้าทางด้านของ โอเปก นั้นก็คาดการณ์นะครับว่าอุปสงค์น้ำมันจะขยายตัวเพียง หนึ่งจุดเก้า ล้านบาร์เรลต่อวันในปีนี้ลดลงจากระดับ สอง ล้านบาร์เรลต่อวันซึ่งเป็นตัวเลขคาดการณ์ก่อนหน้านี้ครับทุกท่าน ก็ผมก็ขออนุญาตขยายความเลยนะครับบางคนอาจจะงงนะอุปสงค์อุปทานคืออะไรยังไงก็ต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ที่เรากำลังพบเจอก็คือทางฝั่งของผู้ผลิตน้ำมันเนี่ยเขาผลิตน้ำมันขึ้นมาเยอะมากๆในขณะที่ความต้องการการใช้น้ำมันอย่างเช่นผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นก็ลดน้อยลงมันก็เลยเป็นสาเหตุครับที่ว่าทำให้ราคาน้ำมันดิบนั้นปรับตัวลงครับถ้ายังมองไม่เห็นภาพก็ให้คิดภาพแบบนี้ สินค้าใดๆก็ตามแต่ที่มีจำนวนมากราคาเนี่ยมักจะถูกครับกรณีดังกล่าวนั้นคล้ายคลึงกับราคาน้ำมันณปัจจุบันเลยก็เลยยังไม่สามารถที่จะขยับปรับตัวขึ้นทำไฮใหม่ไปได้นะครับต่อมาเรามาดูกันที่ราคาทองคำครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยสามารถปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปได้นะครับอย่างในช่วงเช้านี้ก็ยังคงบวกอยู่เช่นเดียวกันบางคนก็บอกว่าก็มีเหตุการณ์ที่ เขาเรียกว่าอิสราเอลเนี่ยจะโจมตีอิหร่านไม่ใช่เหรอคุณครับผมก็ต้องแจ้งเหมือนเดิมว่าเรายังอยู่ในช่วงการเฝ้าระวังนะและผมกลับมองว่าสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นหลักที่หนุนให้กับราคาทองคำมากมายขนาดนั้นเพราะจากที่ผมได้รายงานให้กับคุณผู้ชมฟังไปเราก็จะพบเจอว่าการโจมตีอิสราเอลสู่อิหร่านเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจริงแต่มันก็เปรียบเสมือนกับเป็นการตอบโต้กับเชิงสัญลักษณ์ซะมากกว่านะครับจริงๆไม่เรียกเชิงสัญลักษณ์หรอกเพราะว่าเขามีการโจมตีกันจริงๆแต่มันก็เป็นการโจมตีแบบพอเป็นพิธีนะฮะไม่ได้มีการโจมตีแหล่งน้ำมันหรือว่าโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านแต่อย่างใดดังนั้นสถานการณ์ดังกล่าวสามารถหนุนให้กับราคาทองคำได้แต่ประเด็นตัวหลักเลยเนี่ยเราต้องโฟกัสไปที่การเคลื่อนไหวตามหลักของเทคนิคนะครับเพราะลักษณะการเคลื่อนไหวจากที่เราดูกราฟกันใน time frame หนึ่งชั่วโมงณปัจจุบันนี้มีลักษณะการเคลื่อนไหวของทองคำคล้ายคลึงกับ pattern ตามเทคนิคที่เรียกว่า cup and handle คือเป็นลักษณะรูปถ้วยนะครับและตรงนี้ก็จะเป็นหูถ้วยนะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วมันจะมีโอกาสเป็นยังไงคุณครับมันจะมีโอกาสในการขึ้นต่อได้ดังนั้นในวันนี้ขา sell ราคาทองคำเดี๋ยวเราต้องระมัดระวังแล้วนะครับเอาไหนเมื่อวานคุณบอกว่าทองจะลงมันลงมาแล้วครับเห็นไหมฮะโซนน้ำเงินนี้เป็นโซนที่เราคุยกันเมื่อวานนี้ในช่วงเช้าว่ายังไงก็ตามเราต้องระวังการคลายตัวของราคาทองคำปรับตัวลงสู่โซนน้ำเงินด้านล่างนะครับซึ่งหลังจากที่เราจบไลฟ์ไปแล้วราคาทองคำก็ไหลอย่างต่อเนื่องเลยไปทำ low ที่ประมาณ สองพันหกร้อยสามสิบแปด ก่อนจะมีการ rebound bounce กลับขึ้นมาครับและมาดูการคอมเมนต์ของนะครับคณะกรรมการเฟดนะครับในคืนที่ผ่านมาเขาบอกว่า แม้ว่าหลังจากเฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในเดือนกันยายนไปแล้วผู้กำหนดนโยบายก็จะยังคงดำเนินการเพื่อที่จะปรับลดอัตราเงินเฟ้อลงต่อไปนี่เป็นการคอมเมนต์ของนางแมรี่ดาลี่ครับประธานธนาคารกลางสหรัฐสาขาซานฟรานซิสโกได้กล่าวไว้ในคืนที่ผ่านมาเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าของเราทั้งหมดนะครับทุกท่านขอบคุณครับผม เสื้อยืดครับ ด้านหลังเขียนว่า บี เอฟ เอช ร่ม XM เรามีแผ่นรองเมาส์ XM ด้วยนะครับและก็สิ่งสุดท้ายก็คือเรามียาดมยาหม่องท่านเจ้าคุณอ้าวยาดมผมหายไปไหนละ <laughs> นะครับขอโทษครับเอายาดมหายเดี๋ยวก่อนโอ้โหผมจะถืออยู่เมื่อกี้นี้เดี๋ยวเดี๋ยวฉากนี้ตัดทิ้งนะเอาเจอแล้วเจอแล้วครับฉากนี้ตัดทิ้งนี่ฮะนี่ ยาดม ยาหม่องทัชคุณครับ ใครอยากได้นะครับ แอดไลน์ ไอ ดี เค พี โก สิบสอง มาเพื่อลงทะเบียน และอย่าลืมแจ้งเลขที่ เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ ของนักลงทุนด้วยนะครับ คนที่ร่วมกิจกรรมได้จะต้องอยู่ภายใต้รหัสพันธมิตรครูเปา หนึ่งสองสาม เท่านั้น ถามว่าอยู่แล้วได้อะไร ถ้านักลงทุนไม่ได้ขอนะครับ ผมจะบอกไว้เลยว่าบัญชีการเทรดของนักลงทุนจะกลายเป็นบัญชีพิเศษครับ ที่เวลาเทรดแล้วจะมีเงิน rebate คืนกลับไปทุกๆวันนะครับ ก่อนเที่ยงเข้าไปถอนได้ผ่าน My Wallet ในแอปพลิเคชัน XM เลยแล้วเจอกันนะครับ ขอบพระคุณนักลงทุนนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปวิดีโอของเรานะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักลงทุนจะได้รับสาระความรู้ไม่มากก็น้อย และสำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนนะครับนักลงทุนครับเรามีกลุ่ม ไลน์ Open Chat เรียนฟรีนะครับที่นักลงทุนจะสามารถรับคลิปวิดีโอได้ก่อนใครก่อนที่เราจะอัปโหลดลงในสื่อโซเชียลมีเดียอีกด้วย สามารถสแกนนะครับสอง คิว อาร์ Code ด้านหน้านะครับทั้งกลุ่มเรียนหลักและกลุ่มเรียนสำรองใส่รหัส สองห้าสามเจ็ด นะครับและถ้าหากว่าท่านใดอยากจะสนับสนุนผมจริงๆเลยเนี่ยก็มาอยู่ห้อง Signal ทองคำก็ได้นะครับซึ่งเราเปิดให้บริการมากว่า สี่ ปีแล้วนะครับ แอดไลน์ ไอ ดี เค พี โก สิบสอง หรือว่าครูเปา Newsroom จะเป็นไลน์ไหนก็ได้นะครับผมมีรหัสพอร์ตให้กับนักทุนเอาไว้ใช้ดูได้เลยครับเผื่อบางทีผมเทรดอะไรตรงไหนนักทุนจะได้จับจุดได้ถูกนะครับอย่าลืมนะครับว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงนักทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของความเสี่ยงทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยครับสำหรับท่านใดที่เป็นลูกค้าของโบรกเกอร์ XM นะครับนักทุนก็สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เค พี โก สิบสอง มาได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพื่อทำให้บัญชีการเทรดของตัวเองนั้นเป็นบัญชีแบบพิเศษถามว่าพิเศษยังไงปกติผมก็เทรดกับ XM อยู่อันนี้ย้ำนะครับประชาสัมพันธ์สำหรับลูกค้าโบรกเกอร์ XM เท่านั้นนะครับหรือคนที่ใช้บริการอยู่แล้วปกติเวลาเทรดนักลงทุนได้รับเงินคืนไหม rebate เงินคืนนะครับเคยได้รับหรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่เคยได้รับ rebate เงินคืนจากทางโบรกเกอร์ XM เลยเช่นเทรดแล้วมันก็ได้แค่กำไรขาดทุนอย่างเดียวแต่หลังจากที่นักลงทุนทำวิธีตามที่ผมแนะนำเสร็จนี้แล้วนะครับไม่ใช่แค่กำไรและขาดทุนที่เราจะต้องมานั่งรอลุ้นกันแต่ทุกๆครั้งที่เรากดออเดอร์ไม่ว่าจะกด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือว่าจะกดหนึ่งหลอดก็ตามแต่วันรุ่งขึ้นถัดไปโบรกเกอร์ XM นั้นจะมีเงินคืนกลับให้กับนักลงทุนครับและไม่ใช่แค่เงินคืนที่เป็นแบบเอ้ยโบนัสหรือเปล่าคุณไม่ใช่นะอันนี้เป็นเงินคืนจริงๆที่สามารถถอนมาใช้ถอนเข้าสู่ธนาคารไทยหรือว่าจะนำไปเทรดต่อก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะว่าเงินคืนตัวนี้จะอยู่ใน My Wallet ของนักทุนซึ่งแน่นอนว่าทำครั้งเดียวแล้วจบเลยไม่ต้องมาทำซ้ำแล้วนะครับเออแล้วถ้าผมมีหลายบัญชีล่ะคุณครับหรือว่าบัญชีก่อนหน้านี้ผมไม่เคย ได้เลยเนี่ยมันมันทำยังไงได้บ้าง ถ้าเป็นบัญชีก่อนหน้านี้ไม่เคยได้รับ rebate เงินคืนเลย บัญชีเก่านั้นใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องทำการเปิดบัญชีเสริมเพิ่มขึ้นมาเป็นบัญชีใหม่ ซึ่ง XM สามารถเปิดบัญชีได้สูงสุดถึง สิบ บัญชีอยู่แล้ว ถ้ามันมีบัญชีที่เต็มอยู่แล้วนะทุกก็ลบออกไปบ้างก็ได้ครับ เปิดบัญชีใหม่ขึ้นมาใส่โค้ดครูเปาหนึ่งสองสาม เท่านั้นก็จบแล้วบัญชีนั้นก็จะสามารถรับ rebate เงินคืนได้ถาวรแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวดูวิดีโอหลังจากนี้ก็ได้นะครับ ความยาวแค่ ห้า นาที ถ้าดูจบปุ๊บนักทุนทำได้ปั๊บเลย และก็ไม่จำเป็นต้องมาถามผมอีกแล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามีคำถามจริงๆ ก็แอดไลน์ ไอ ดี ไปนะ เค พี โก สิบสอง ขอบพระคุณทุกคนอย่างมากเลยนะครับ สวัสดีครับ สอบถามเลยนะทุกท่านนะ ใครที่ใช้บริการโบรกเกอร์ XM อยู่ แล้วอยากจะได้นะครับนักทุนครับ ในส่วนของการเทรดทุกครั้ง และมันมีเงินคืนกลับมาให้ วันนี้เดี๋ยวผมมีวิธีมานำเสนอ ให้กับนักทุนวิธีการง่ายๆ มากๆเลยครับทุกท่านครับที่เทรดแล้วต่อไปหลังจากนี้ ทุกคนจะได้รับเงินคืนนะครับ อันดับแรกครับนักทุนครับเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ XM ก่อนนะครับ ถ้านักทุนใช้มือถือก็สามารถนะครับผม ทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ XM นะ แต่ที่ผมขอยกตัวอย่างเป็นหน้าเว็บไซต์ก่อนละกัน เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะสามารถเข้าได้อยู่แล้ว อันดับแรกเข้าสู่ระบบสมาชิกใครที่ไม่มีบัญชีนะครับ ก็ไปกดปุ่มเขียว เปิดบัญชีให้เรียบร้อย วิธีการเปิดบัญชีนั้น หาดูได้จาก YouTube เลยนะครับ มีเยอะแยะมากมาย สิ่งที่เราต้องทำก็คือกดล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิก ล็อกอินเข้าไปเลยครับนักลงทุนครับ การที่เราจะเทรดแล้วได้รับ rebate เงินคืนเนี่ยมันจะต้องจำเป็นมากๆเลยนะครับในการสร้างบัญชีใหม่เสริมขึ้นมา แล้วก็ใส่ตัว partner code ชื่อของผมเองเข้าไป เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันกับทาง XM ครับ มันจะเป็นสิทธิพิเศษที่มอบให้กับนักลงทุนได้ เข้าไปที่บัญชีของฉันนะครับ หลังจากนั้นนักลงทุนก็กดเปิดบัญชีเพิ่มเติมได้เลย ในแอปพลิเคชัน XM สามารถทำได้นะ หลังจากนั้นครับเลือกคำว่าบัญชีจริงนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้อ่ะตรงนี้ครับมาดูกัน นี่เอาหน้าจอใหญ่ๆ เปิดบัญชีจริง กดเข้าไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นครับนักลงทุนก็เลือกประเภทบัญชีได้เลย แล้วมันต่างกันยังไงล่ะคะคุณ Standard spread ทองคำเนี่ยแพงหน่อยนะ แต่สามารถรับโบนัส เอาเข้ามาเทรดได้เลย และโบนัสของ XM นี่ดีหน่อยครับ สามารถถูกลากได้ ยกตัวอย่างเช่นเรามีทุนร้อยหนึ่งโบนัสหนึ่งร้อยนักทุนเทรดพลาด เงินทุนหมดแล้วหนึ่งร้อยโบนัสที่เหลือหนึ่งร้อยยังสามารถใช้ในการแก้ตัวได้นะครับ และข้อควรระวังก็คือเวลาถอนเงินเนี่ยโบนัสก็จะถูกหักออกไปด้วยนะ ตามอัตราส่วนครับ และโบนัสถอนไม่ได้นะครับ ต้องแจ้งก่อนนะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือ Ultra Low ครับนักจุดครับ Ultra Low เนี่ย spread ทองคำจะถูก และก็ ฟรี swap ด้วย และข้อดีข้อเสียอีกอย่างละคุณครับอ่ะตัว standard เลยนะครับจะได้รับ rebate เงินคืนเยอะมากเจ็ดเหรียญต่อหลอตเลย ถ้าสมมติเทรดหนึ่งหลอตในวันนี้วันพรุ่งนี้เงินเจ็ดเหรียญเข้าสู่กระเป๋าเราแน่ๆแต่ไม่ต้องตกใจนะผมแค่ยกตัวอย่างไม่ได้ให้นักลงทุนไปเทรดหนึ่งหลอตนะส่วน ultra low ถ้าเทรดหนึ่งหลอตจะได้รับประมาณสามเหรียญครับนี่คือความต่างกันเลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งนะครับนักลงทุนสังเกตดีๆครับว่ามันจะมีตัวหนังสือที่เล็กมากเลยทั้งในมือถือเองและก็ในคอมพิวเตอร์ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมตัวหนังสือมันเล็กขนาดนี้แต่มันจะเขียนว่าหากท่านมีรหัสพันธมิตรอยู่แล้วโปรดป้อนที่นี่ถ้าภาษาอังกฤษคือ Partner Code นะครับตรงนี้สำคัญมากมันคือสิ่งที่จะทำให้นักทุนที่เทรดกับ XM นะครับสามารถรับโบนัสได้กดป้อนที่นี่จำตัวหนังสือที่ผมจะพิมพ์ต่อไปนี้ให้ดีๆครับซูมอีกนิดหนึ่งให้นักทุนได้เห็นชัดๆพิมพ์คำว่า K R U P A O คูเปาหนึ่งสองสามแค่นี้จบครับและนักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนแล้วครับ แค่นี้ครับใช่ครับจบแล้วครับแค่นี้เลยครับเพราะว่าเปิดบัญชีเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เสริมรหัสพันธมิตรเข้าไปอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยไปตั้ง password อะไรกันให้เรียบร้อยและหลังจากนั้นนักทุนจะเติมเงินจะโอนเงินเข้าไปเทรดในเลขบัญชีใหม่ก็สามารถทำได้แต่อย่าลืมตรวจสอบดีๆนะครับว่าเอ๊ะเลขบัญชีนี้ใช่ตัวใหม่ที่ฉันเพิ่งเปิดไปหรือเปล่ามันมีวิธีการตรวจสอบไหมมีสิครับวิธีการตรวจสอบง่ายมากโดยปกติเวลานักทุนเปิดบัญชีใดๆก็ตามแต่นะครับ XM นั้นเขาจะมี เลขที่ไม่ใช่มีเลขที่ครับเขาจะมีอีเมลส่งไปแจ้งกับนักทุนครับส่งไปแจ้งกับนักทุนว่าคุณเปิดบัญชีสำเร็จนะและถ้านักทุนนะครับจะได้รับ rebate เงินคืนจะได้รับอีเมลอีกหนึ่งฉบับเขียนเป็นภาษาไทยว่า คุณได้เข้าร่วมโปรแกรม rebate อัตโนมัตินะครับแค่นั้นจบแล้วกดดำเนินการต่อไปนี่คือวิธีการเทรดและขอรับเงินง่ายๆเลยแล้วพี่จะตรวจสอบยังไงครับคุณว่ามันมีเงินเข้าจริงก็ไม่ยากครับวิธีการตรวจสอบว่ามีเงินเข้าไหมทำแบบนี้เลยนะนี่เลยครับนักทุนครับเวลาเราเข้ามาที่เมนูไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือว่าจะเป็นในหน้าเว็บไซต์นักทุนกดคำว่าเพิ่มเติมนะเห็นคำว่า My Wallet ไปครับ My Wallet อยู่ตรงนี้อ่ากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีเงินนะครับเด้งขึ้นมาอยู่ใน My Wallet ของเราทุกๆวันก่อนเที่ยงครับแล้วเวลานักทุนจะถอนต้องถอนกลับไปในบัญชีการเทรดของตัวเองก่อนนะเมื่อถอนเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาเงินตัวนั้นไปเทรดต่อก็ได้หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริงๆเลยก็ได้เพราะว่านี่ไม่ใช่โบนัสเออตัวเลขผมอาจจะน้อยหน่อยนะเพราะว่าผมเทรดน้อยครับแต่ถ้าเป็นของนักทุนบางคนอย่างน้องสาวผมเทรดเยอะเขาจะได้ rebate เงินคืนวันละประมาณแปดสิบเหรียญร้อยเหรียญเลยแต่ก็ต้องดูตามขนาดพอร์ตด้วยนะอ่ะโอเคครับฝากทุกคนไว้นะครับขอบคุณมากเลยครับผม